นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการพิเศษฝ่ายสอบสวน 3 ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานร่วมสอบคดีพระธรรมชโยรับของโจรฟอกเงิน กล่าวถึงกรณีมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งให้พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์และมีการแต่งตั้งพระวิเทศภาวนาจารย์หรือสมบุญสัมมปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายว่าไม่มีผลต่อการดำเนินการใดๆทางกฎหมายเพราะแต่ละคนมีหน้าที่ในช่วงเวลาที่ต่างกันทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ทำหน้าที่ของเขาความผิดทางกฎหมายเป็นเรื่องเฉพาะตัวของพระธรรมชโยอยู่แล้วเพียงแต่หากมีการตรวจค้นวัดเจ้าอาวาสคนปัจจุบันก็มีหน้าที่ที่จะประสานพาเจ้าหน้าที่เข้าไปก็แค่เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งไปแต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำในช่วงก่อนจะลบล้างอย่างเจ้าอาวาสคนก่อนมีการดำเนินคดีอย่างไรขั้นตอนก็จะดำเนินต่อไปส่วนเจ้าอาวาสคนใหม่จะมีโอกาสถูกดำเนินคดีเรื่องช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่ก็เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงหากมีการประสานขอความร่วมมือ